ยุอยู่ว่ามีม้าก็ไม่เท่าเราหรอก
คุณน่ะชอบทำร้ายตัวเอง
เฮ้ยผมสบายสบาย
ไม่มีอะไรเสีย
ได้ครับผม
โอเคสบายสบายสไตล์เสกซ่าเนี่ย
เรื่องของอายุเป็นเรื่องที่เราหลีกเลี่ยงไม่ได้แล้วตรงนี้มาก่อนเลยฮะ
โอ้โห มารำชุดใหญ่คุณเสก โอ้ริกเตอร์อย่างเอาครับเต่าๆฮะด้วยความที่เป็น patch เก่านะครับงัดกลางไม่ใช่เรื่องยากครับผมแตะเข้าฮักเข้าไปโอ้โหบอกเลยว่าครึ่งหลอด
แต่ฮักไม่เสีย flicker นะครับเมื่อกี้นี้
แกแข็งอยู่นะ
ไม่ได้ spell แล้วโอ้โห
โอ้เอาหน่อยไหมไม่ง่ายเหมือนเกมเมื่อกี้นะแต่สวนได้เหมือนกันสวนได้เหมือนกันเอาหน่อยไหมล่ะโอ้โห
ตัว main เต่าๆนะครับริกเตอร์ตรงนี้นะฮะแล้วดูว่าเกมนี้จะเป็นอย่างไรครับว่าคู่กลางเดินด้วยกันแล้ว
ล่างเนี่ยอยากดูเหลือเกินเนี่ยตอนนี้ข้างล่างนี่คือแบบเดือดจัด
ไม่ ฮะ
คือตั้งตัวของคาฟินี่ก็ไม่ใช่ถึงขนาดว่าแพ้อะไรลิกเตอร์นะครับผม เจ็บนะ retaliate ครับเลเวล2พอดีฮะโอ้ยตรงกลางครับก็บวกกันเดือดเหมือนกันครับโอ้โหบวกกันไม่พักจริงๆ
ข้อเสียคือเซเนียลจะคุมกลางยากกว่านะครับ
ครับผม นี่แหละพอเห็นว่ายากครับอย่างที่คุณเสกว่าไว้ฮะว่าป่าก็จะโดนแกล้งๆนิดนึงนะครับแต่ว่าตอนนี้ก็ยังไม่ได้ทำสำเร็จได้ขนาดนั้น
เป็นช่วงเวลาที่ พอไปคอนไทม์โอ้เดี๋ยวเต่า
เฮ้ยนั่นเยอะนะนั่นเยอะนะแล้วมีจังหวะเซอร์ไพรส์ครับ retaliate มา flicker ติดกำแพงไปแล้วเรียบร้อยครับ first blood ครับอย่าเผลอคงคิดว่าเจจักน่าจะขึ้นไปช่วยข้างบนไม่เลยฮะ
ไม่มีข้อมูลนะครับเมื่อกี้นี้แต่เสี่ยงที่จะเล่นนะครับพยายามจะกดดันใส่หมูหวานให้ได้แหละครับแต่แบบนี้
ใช่ ไม่ดีนะ
แน่นอนครับไม่ดีฮะ
โอ้โหนั่นคือผมว่าต่อเป็นคนที่เล่นตามสัญชาตญาณค่อนข้างเยอะเนาะนะครับพอโดนประมาณนั้นก็นั่นแหละครับคุณผู้ชมครับมันก็จะมีช็อตที่ได้และเสียฮะ
โอ้แล้วคุมอยู่ครับคุมอยู่
เอาละเข้าไปครับให้แฮปปี้เปิดก่อนครับผมใช้ mobility ของนาครอสได้ครับผมจังหวะต่อครับหมอเจอจังหวะเซอร์ไพรส์อีกหนึ่งดอกจากการเปิดแล้วซีซีฝั่งทารอนโอ้โหเยอะเลยคุณเสกครับ
การต่อ CC ใช้นาคอสกับคลิกซี่ครับแล้วมีเมลิอุสของเจจากฮะ
โอ้โหลอยเป็นลูกชิ้นเลยฮะเด้งจัด
โอ้อย่างนี้จะเข้าทางของทารอนสปอร์ตก่อนหรือเปล่าครับ
แล้วดูว่าหมูหวานเอาหนักนะครับเต๋าๆฮะเลเวล4ก่อนด้วยนะครับจากการที่ได้ kill ไปก่อนด้วยครับผม กดดันนะ
คือถ้าเต่าๆจะ set up เล่นต่อให้หมูหวาน low อยู่ตลอดเนี่ยต้องเรียกเพื่อนมานะครับต้องมีรัสมาเอนดอร์มานะ
โอ้โหแล้วนี่ครับจับโจมาเกสเซิร์ตครับเด้ง2ต่อครับผมต้องรีบถอยไปด้วยม็อบเลยครับจังหวะนี้ด้านหน้าเนเจอร์เรียมยื้อจังหวะครับผมแล้วเต๋าครับผมมาเดอะฮันเตอร์ไปครับแต่ damage เหมือนจะยังไม่พอครับผมต้องยอมถอยไป
ก็มารวมกลางนี่คือทีมที่รวมกลางได้เก่งมากนะครับทารอนสปอร์ต
ไวมาก
เคลียร์ซ้ายขวา timing ดีแล้วเข้ากลางครับเกตเซิร์ตกำลังจะรีบไปเคลียร์ปรากฏว่าโอ้โดนดักก่อนนะครับเสียเลือดไปเยอะมากฮะ
โอ้เหมือนกลายเป็นว่าต้นเกมของทางด้านตัวป๊อปคอนไทม์นี่โดนแรงกระแทกเหมือนกันนะตอนแรกก็ว่ากดดันได้ดีอยู่นะครับแต่ว่าตอนนี้ก็ต้องมาดูกันใหม่ฮะ
โอ้เจจาก4แล้วนะครับ เล่นยากแล้วนะฮะอย่างที่บอกนะครับถ้าทำต้นเกมไม่ได้เล่นยากมากๆนะครับเพราะตัว wave clear เอาตัวไปแนบหมดเลยครับป๊อปเป็นคนทำ จะทำอีกแล้วครับแล้วไปดักอยู่นะครับ2คน
ใช่ฮะ โอ้ นี่ด้านล่างครับผมไปฮะตี tower แล้วก็มองครับผมเลนล่างกลายเป็นสบายๆแล้วแฮปปี้โดนจับครับมาเอาฟลอสลงมาแล้วไม่ง่ายในการที่จะจับจริงๆครับผมแล้วเกสเซิร์ชครับจะออกไปได้หรือเปล่ากดมาเอาฟลอสเหมือนกันครับหมูหวาน sprint มาเลยครับตามเติมจังหวะมาตรงนี้นะครับโอ้ผลักออกพอดีครับเดี๋ยวจะเรียบลงไปครับโอ้เข้าไปงัดครับจากมีมาร์คด้านซ้ายกับน้องตีตามมาได้สวยครับผมแล้วจับไป2ตัวทางฮักใช้มาเอาฟลอสไปแล้วเจจากโดนไล่ยิงฟรีครับผมแล้วฮักเหลือนิดเดียวแล้ว retaliate hit สุดท้ายจากเต๋าเต๋าอะ
โอ้ต้องชมครับว่าน้องตีครับเอาตัวเองฉีกจากด้านบนลงมาได้ก่อนโอเวอร์ฟลายครับแล้วเติมเต็มในสิ่งที่ป๊อปเบคอนทำต้องการฮะทะลวงแผงหลังพังไปเลยครับ
โอ้โห sprint มาด้วยนะคุณเสกฮะ
ครับ
ไวที่สุดแล้วครับผม
แล้วจังหวะที่เล่นเมื่อกี้นี้จากเนี่ยใช้อาร์เจนติเดอร์ไปก่อนหน้านั้นรับนาคอสไปแล้วครับ
ครับผม
ทำให้การ fight ดื้อๆแบบเมื่อสักครู่นี้ดูจะไม่เป็นผลดีกับทารอนเท่าไหร่ครับตีตื้นมาเป็น3-2แล้วฮะ
ครับเอาจริงมันเป็นข้อดีของการพก sprint นะคุณเสกนะทำให้ถึงได้ไวกว่านะฮะเนี่ยถ้าเราดู replay เนี่ยดูตรงกลางก็จะว่าไปแต่ว่าเห็นด้านบนไหมฮะทางตัวฟลอเรนติโน่เนี่ย sprint มาตั้งแต่ตรงนั้นฮะ เห็นไหม sprint มาเลยฮะ
นะครับ ใช่ครับแล้วมีมาร์คตรงนั้นจะเกี่ยวแล้วน้องตีมาถึงก่อนแล้วใส่ไว้ที่แผงหลังครับ สวยมากนะครับแล้วเนี่ยเกสเซิร์ตพยายามที่จะต่อ damage แล้วโอไฟพอมาปุ๊บงานเลี้ยงเลิกครับ
ใช่ครับเขาไม่คุยเลยครับเดินกลับเลยฮะ
ใช่ครับแล้วน้องตีเสียมาร์คฟอสก็จริงแต่คุ้มค่านะครับเติมเมื่อกี้นี้
โอเคนะ เพราะว่า
ปั๊บ
เขาเรียกว่าไงนะสร้างโมเมนตัมให้กับทีมได้นะครับถือว่าโอเค
แต่ด้านล่างนี่กดดันหนักมากครับซันวามาอีกแล้วฮะ
ภาพเดิมๆครับผมต้องเปิดมาร์เดอะฮันเตอร์ครับเพื่อ wave clear ออกครับซึ่งก็ได้อยู่ครับผม เหมือนก็ต้องยอมๆหน่อยฮะสำหรับคาเฟนี่ซึ่งทางตัวทารอนอีสปอร์ตก็มองเหมือนไข่ในหินเลยฮะ
โดนแบบนี้ไปเรื่อยๆไม่ใช่เรื่องดีนะครับถ้าป๊อปเบคอนไทม์ยังทำด้านบนก็ไม่สำเร็จนะครับแล้วด้านล่างโดนต่อเลือดของเต่าเต่าโดนต่อเลือด tower ไปเรื่อยๆมันจะคล้ายๆกับเกมที่แล้วที่ทารอนทำแต่เปลี่ยนฝั่งมาทำที่เต่าเต่าแทนนะครับ
ค่อยๆนวดนะ
เพราะว่าตานี้นาคอสเนี่ยไม่ใช่ตัววัตเดเมจเหมือนด้วงนะครับอาจจะไม่ได้อยากจะไปเล่นกับทางด้านของฟอริโนอยู่แล้วนะครับ เขาอาจจะมาอยากกดดัน tower ข้างล่างมากกว่าฮะ
เนี่ยเลยเลือกจะมาเล่นข้างบนแทนครับเพราะเป็นค่อนทางเขาส่วนด้านล่างก็พยายามจะเล่นยัดเหมือนกันครับมาแล้วฮะเทศกาลไดป้อมครับยัดทุกอย่างไปใส่ครับแต่ว่ามีแอนเจลสเปนเดอร์ครับเหมือนจะไม่ง่ายอย่างที่เห็นนะแล้วกลายเป็นด้านล่างก็เสีย tower ไปครับผมนี่แหละฮะพลังแห่งซีเนียลครับส่วนด้านล่างครับเดเจเรียก็ซื้อเวลาครับมอสไม่รู้จะลื้อไหวไหมครับแต่ว่ายังไหวอยู่แล้วกลายเป็นเต่าเต่าฮะที่เก็บบูวันไป ทำให้เกิด match up 1-1เพราะว่าด้านซ้ายพยายามไปรุมมอสแต่ไม่พอฮะ
อย่างที่บอกครับโอเวอร์ไฟเปลี่ยน job มาอยู่คนเดียวแล้วมีเซเนียลมาแค่รับก็ได้ครับแล้วเคลียร์ wave อย่างเดียวฮะส่วนด้านล่างตรงกลางไปอีกแล้วครับแอลซ้ายกล้องยังไม่ได้จับ
เอาเจจาก้าเกือบตายเหมือนครับแล้วพยายามจะ save ชีวิตได้ครับผมหวาดเสียวจริงๆ
ต้องชมว่ามอสกับเต่าเต่าสองคนนะครับเก็บได้เฉยเลยครับ โอ้แล้วเขาไปเยอะมากนะเมื่อกี้ 3-4 คนเลยนะฮะ
ใช่ครับเยอะจริงๆครับผมแล้วพยายามจะตีป้อมแต่นาครอสมารับ wave แล้วเรียบร้อยฮะ
เคลียร์ wave ก่อนเคลียร์เสร็จแล้วเต่าเต่าที่ไทยเอ็ดไปแล้วตามได้นะครับเป็นนาคอส
อยากอยู่นะอยากอยู่นะอยากตามอยู่เสีย2ในทะเลเอ็ดแล้วนะครับผมไม่มีนะแล้วมาร์คฮันเตอร์มาแล้วสวนครับใช้จังหวะพุ่มและแฮปปี้บอกว่าไม่ใช่อย่างที่เราเคยคุยกัน
ไม่ต้องตีครับมีแค่ออร่าก็เพียงพอฮะ
โอ้โหอิสแทรปมันเป็นกับดักครับผมจังหวะนี้ แต่
มอส
นะต่อนะต่อได้นะครับทำท่าจะได้เลดวูดรัชเข้าไปครับจังหวะนี้ยิงเข้ามาจากทางแกสเซิร์ตฟรีครับเจจากเปิดเกาะมาแล้วยังรอดอยู่ครับแต่หมูหวานที่ตายแทนครับโอจานทิ้งไปแล้วฮะลูกศิษย์บอกไปแล้วจ้าแล้วฮักก็จะเป็นคนต่อไปหรือเปล่าโดนรุมยิงด้วย double kill จากแกสเซิร์ช
เจจากมีอาร์จิลิเดอร์นะครับแต่เลือกที่จะไม่ใช้นะฮะ โอ้ไม่ได้ save ให้นะครับจังหวะนี้คือมองว่าตัวเองเลือดน้อยมากต่อให้ลงไปก็น่าจะแถมเปล่าๆครับก็เลยไม่ใช้ครับ
ใช่ฮะปล่อยไปปล่อยซึมปล่อยแห้งไปเป็นน้ำประปาแทนครับผมแต่ว่าเต่าๆก็แวะมาเติมอีกแล้วครับรูดไปหนึ่งทีครับ
กลายเป็นการชวนทะเลาะแล้วป๊อปเบคอนไทม์กลับมานำที่สกอร์ kill 7-2 นะครับแต่เซนเตอร์ไดครับยังไม่ได้ป้อมเลยนะฮะ
ใช่ฮะโอ้โหอย่างที่เห็นจริงครับเกมนี้มันเกมชวนทะเลาะของจริงครับผมเป็นเกมแอคชั่นจ๋าๆเลยฮะ
อย่าลืมครับว่า late game เขายังมีคาเฟนี่ด้วยนะครับแล้วฮักเกมนี้ถ้าได้ต่อ CC นะครับป๊อปเบคอนไทม์ก็จะลำบากนะครับแล้วตัวละครของฮักน่าจะขึ้นตัดเลือดด้วยแล้วตรงนี้ปาดไปหนึ่งทีมอสบ้องหูมาต้องออกมาก่อนสำหรับแฮปปี้นะฮะ
โหตึงจัดนะฮะการเงินของพอเบคอนไทม์นำก็จริงแต่ว่าก็ยังเป็นแค่ช่วงต้นเกมอะ รับ wave ครับได้ไหมฮะเสีย retaliate ไปครับเพื่อนต้องรอมาซ้อนเต่าๆหน่อยนะฮะ
โซสกอร์มาแล้วด้วยนะครับสำหรับทางด้านของคลิกซี่ของฮักครับทำให้มอสจะเล่นยากขึ้นครับ
รอนะรอนะจังหวะหมับเข้าให้ครับผมกดดันใส่ทั้งหมูหวานครับ retaliate ไปหมับ stun หนึ่งทีจะพอหรือไม่เหมือนจะยังไม่พอง่ายมาฟอสยื้อเวลาครับฟลิกมาจะตบแต่ว่านี่ครับจังหวะซ้อนมาแต่แกเสิร์ตก็มาเหมือนกันครับแล้วทำได้เป็นมาเรดวูดรัชอย่างสวยแล้วมอสเหมือนว่าจะไม่รอดอยู่ดีครับมีมาเร็วจากเจจังแต่มอสผลักออกมาจังหวะนี้ยังมีแฮปปี้ตามมาเหมือนกันครับเผาช็อตพยายามจะกดดันใส่แกเสิร์ตแต่แฮปปี้ก็เจ็บเหมือนกันเต่าเต่าหามามีดาบหญ้าดาบสีเขียวกำอยู่ที่มืออย่างมือที่กำหมัดฮะ
โอ้ ตัดตรงนี้ได้ครับ trade กันไป trade กันมาครับต้องชมโหมอสเกือบได้ช็อตสวยเลยครับฟลิกไปตบแต่ไม่โดนครับแล้วมีแต่แล้วลงมาเติมเมื่อกี้นี้ต้องชมเกสเซอร์ครับหาที่ในพื้นที่ในการเล่นฟรีได้มุมสวยมากครับ
โอ้โหเกมนี้บอกเลยว่าเดือดจัดครับคุณเสกครับ
บอกแล้วว่าไม่มีคำว่าตัดเลือดนะครับบูมสติ๊กมามีมาร์คบอกขอแบบเบิร์ดเบิร์ดครับ
โอ้โหนึกว่าดาราไง
ใช่ครับ
ดีนะคุณไม่ไปด้วยจะกลายเป็นเบอร์เสกฮะ
ครับผมอมพามาพูดก็ไม่เชื่อครับ
โอ้โห
โอ้หน้าเนื้อใจเสือจริงๆเมื่อกี้นี่ trade กันมันยับแต่ตอนนี้ต้องเปลี่ยนวิธีการเล่นทารอนสปอร์ตครับเอาทางด้านของนาคอสนะครับไป split ฮะ
ใจครับแล้วดูฮะจังหวะนี้เบคอนนะพยายามจะเล่นกดดันเพิ่มเติมแน่นอนครับในการเดียวกันด้านล่างเอาแล้วครับเต๋าเต่าครับผมเล่นด้วยสัญชาตญาณมันบอกไว้
ตอนนี้คือเต๋าเต๋าเนี่ยเงินไม่ได้แพ้นาคอสถ้านาคอสไม่ได้
ออกล่าฮะ
item นำนะครับเต๋าเต๋าจะรับหยุดได้นะครับในการ split ของนาคอสครับเปลี่ยน job ไปก็ดูจะไม่ใช่เรื่องดี
โอ้โห
เล่นใน fight ก็ damage ไม่ค่อยถึงเท่าไหร่นะครับแล้วเล่นเป็นโซริเวอร์แบบนี้ครับจะยืนแช่อยู่ใน fight ของป๊อปเป็นคนทำยากมากแล้วลูเกสเซอร์เข้าไปต่อยก่อนแล้วด้านหลังน้องตีอ้อมมาแล้วนะฮะ
โอ้โห มาและหาจังหวะในการเข้าอยู่เหมือนกันครับแต่ว่าเข้ามาเยอะมากกลับไปโซนเหมือนเดิมแล้วริกเตอร์ดันล่างฟรีครับคุณเสกครับ
ได้ไหม tower โอ้ฝ่ายก็ยังมารับแต่ตอนนี้เต่าเต่ามีโอกาสไปเล่นเป็น5 คนก่อน
อ้าว
มีมาร์เกี่ยวเจจักรมาลุออกครับแล้วไปแล้วครับน้องตีเสียบเข้าไปทะลุไปแต่ไม่เอาเจจักรครับใส่ไปที่เจจักรไม่เอาฮักแล้วใส่เจจักรแล้วถอยออกมา
ใช่ครับ อุ้ย โอ้ยพูดตรงๆเสียวจริงๆ
โอ้โหนึกว่าจะไหลออกฮัก
โอ้ โอ้แต่ว่าเหมือนคงมองฮะว่าแค่ Dark Slayer โซนไปก็พอใจฮะแต่ว่าทารอนเหมือนจะโซนขวาอยู่ฮะอยู่พุ่มแอลขวาแต่ไม่ตัดสินใจที่จะเข้าไปแล้วคุณผู้ชมฮะ
3-10 ครับ ตอนนี้ผ่านมา 9 นาที 40 วินะฮะ การเงินเป็นป๊อปเป็นกันไทม์ที่นำอยู่ 3,500 โกล
โอ้โห
อะไรเกิดขึ้นได้ครับ Endless Cycle ของทารอนสปอร์ตมีถึง 5 คนนะครับ อย่าลืม
แล้วไถ่เข้ามาครับพยายามจะ save buff ตัวเองแล้ว flicker ไปแต่ไม่โดนครับพยายามจะเข้าไปตบนะฮะแต่เมื่อกี้บอกเลยถ้าบวกในซอยฮะแล้วมีอิฟเน็ตแล้วถึงตัวเมื่อไหร่บอกเลยว่าโดนทั้งวันนะ
โอ้ต้องวัดกันเลยครับว่าใครจะพลาดนะฮะ ตรงนี้ตัวละครสู้กันแบบเดือดแน่นอนทั้งสองฝั่งนะ
เดือดมาก
โอ้โซนสวยครับน้องตีปล่อยให้เกสเซอร์ได้เก็บ tower แล้วจะมาทำตรงกลางเดรกบอนเนเซอร์ยังไม่ได้ปล่อยครับ
อย่างนะแต่ตรงนี้อันตรายฮะทางตัวพอเพื่อนทามพยายามจะโซนลึกๆไว้ครับผมพยายามจะไล่น้องตีออกไป
เต่าเต่ากลับมาจับทางด้านลิกเตอร์ก็ยังดุเหมือนเดิมครับ
ตามสไตล์แกนะครับอย่างที่บอกครับเป็นผู้เล่นที่เชื่อมั่นในสัญชาตญาณตัวเองมากๆฮะ
ลิกเตอร์เต่าเต่านี่ขึ้นชื่ออยู่แล้วนะครับของดีเลยครับ
ใช่ครับผมแล้วไถก็มาต่อครับฟิสเลตครับพยายามจะดัน wave รถถังหมดไหมฮะขออีกหนึ่งทีเรียบร้อยครับ wave ไปได้อีกหนึ่งครั้งนะแต่ว่า OCC สวนมาครับเรดวูดรัชครับยังถอยมาได้อยู่ครับอิฟเน็ต
โอ้โหมอสนี่ก็เป็นคนหนึ่งที่รู้ระยะมากนะครับถ่ายข้ามกำแพงออกไปได้ครับ
ฟึบฟับฟึบฟับเลยฮะโอ้แต่ wave ร่างเยอะนะครับผมการทันไหมแฮปปี้ครับเหมือนรถถังจะเคลียร์ไม่ทันแล้วหาจังหวะนี้ฮะคิดว่าจะกลับไปแล้วหรือไงยังไม่กลับเขาแล้วตามนะครับตรงนี้แล้วหมับเขาให้สีเดียวลงทันไหม1 2 3ยังทันอยู่ครับผมตอนนี้เต๋าเต๋ารับทัวร์ครับผมวิ่งเลยครับบอกเลยว่าวิ่งไม่รู้จะทันไหมหันไปบวกเลยกันพยายามจะหมุนตัวหมุนที่สุดแล้วแต่ว่าเป็นการ
โอ้ยจุก
space ไปครับตรงกลางได้ตีป้อมฟรีตอนนี้พอไปเข้าทางครับจัดการไปแล้วแน่นอนถึง2 tower ในชีวิตของเต๋าเต๋าที่สังเวย
เล่นลึกเกินไปก็จริงนะฮะแต่ถามว่าซื้อพื้นที่ซื้อเวลาซื้อ skill อาจจะเป็นเซลลงมาด้วยอีกนะครับแฮปปี้เมื่อกี้นี้เห็นเลยครับว่าเต๋าเต๋านี่รู้ damage ของทางด้านลิกเตอร์อย่างดีครับ และเป็นลิกเตอร์ที่เป็น damage 2 ชิ้นนะครับรวมถึงแมนเทอร์รับตรงนี้มอสโดนใส่ในเรียนไปก่อนนะครับ
เอาเลยครับตรงนี้ครับเจจักรต้องรีบถอยมาครับมูนฟอร์ยืนโซนไว้ก่อนครับฟิสเลตไปเหมือนกันครับต่างฝ่ายต่างใช้กับผมแต่หมูหวานยืนหน้าอย่างเสียวครับแกเสิร์หาจังหวะในการเคาะเล็กน้อยและนี่เป็นการวัดตำแหน่งไปครับว่ายืนพลาดกันนิดเดียวถึงตายได้เลยทีเดียวฮะโอ้โหแล้วดู damage แกเสิร์ชหนักข้อเหลือเกินครับคุณเสกครับและมองอยู่ตรงนี้ครับเด็กเบเซอร์ชิดป้อมในก็มาครับผมยืนมองอยู่ฮะเพาช็อตพยายามจะเปิดวงขู่ไว้ฮะว่าอย่าเดินเข้ามาเยอะนะ
เจจัก โอบูนฟอร์เนเจอร์ของพักแล้วหลังตีไปทะเลาะกับแฮปปี้อยู่แล้วพยายามจะเคลียร์ที่เดฟวอนเนเซอร์ครับ
เฮ้ยเดี๋ยว
ถอยก่อนครับซันว้าว
ยังดีนะเคลียร์ได้อยู่
อีก30วิจะมีลานประลองไหมฮะ
<laughs> ผมบอกเลยตอนนี้ขอให้ทีมงานนะส่งมวยให้พวกเราวอลบอยส่งนวมไปให้วอลบอยเนี่ยฮะ
โอ้ย4-10นี่คือบวกกันแต่ละช็อตเดือดมากแล้วเต๋าเต๋านี่ทำให้แฮปปี้บอกเลยว่าอย่ามา split คนเดียวนะ
เดี๋ยวโดนนะ โอ้โหฮะหันไปบอกเลยครับว่า this is RPL ใส่ก็ไปหาหมูหวานครับผมโอ้โห
ไปแล้ว
timing มันดีเลยขนาดนี้แล้วพุ่งก็ไปคือหายสองโอไฟล้มต่อเลยครับผมมันเกิดขึ้นไวมากแล้วเดเจเรียบลงไปครับผมเจจักบอกว่าตอนนี้ต้องถอยไปก่อนไม่ใช่ที่ของเรา
เจ้าเก่าเจ้าเดิมเต๋าเต๋าครับโอ้โหใส่เข่าเข้าไปที่หมูหวานแล้วตรงนี้เลดบุตรลาในบอลแล้วเบียร์เซอร์ลงมาครับแล้วแกนเสิร์ตเขาอยู่ด้านนอกแต่มอสยังออกจากข้างบนมาไม่ได้
โอ้โหโอ้ ช่วยด้วย
ต้องเรียกเพื่อนแต่เพื่อนบอกทำได้แค่นี้จริงๆมอส bye bye
โอ้โหแต่เต่าก็บอกขอหน่อยอะขอขายครีมขายครีม
เนียนๆได้ป้อมล่างมาอีกครับตอนนี้แล้วยังหันไปที่ Dark Slayer ด้วยครับสำหรับป๊อปเบคอนไทม์
โอ้โหบอกเลยว่าเดือดจัดนะจังหวะบอกแล้วเมื่อกี้ this is RPL ครับใส่เข้าไปครับกลายเป็นตัวของหมูหวานที่โดนเปิดตัวไปก่อนนะเปิดตัวเปิดใจ
บอกเลยว่าอาร์เจนติเตอร์มีนะครับแต่โหลดไม่ลงเลยครับเพราะว่าหายไปอย่างไวเลยฮะ
ไม่ทัน โอ้โหอาริกเตอร์มีอำนาจในเกมนี้มากจะเกินไปจริงคุณผู้ชมฮะแล้วตรงแค่ buff ฟ้าก็มีการข่มขู่กันอย่างรุนแรงฮะ
คือหมูหวานเผาช็อตทีนึงอะแล้วไปไถกับทางด้านของตัวเต่าเต่าดู item นี่ครับเกาะสะท้อนนะฮะและ damage มี Broken Spear กับ Omni Arm แล้ว Mantle of Ra นะครับส่วนเกตเซิร์ดเกมนี้พอจะทน damage เวทมนต์ได้บ้างเพราะชิ้นสุดท้ายออกมาเป็นเฮียวกาเอทนะฮะ แล้วใครไปใส่ skill ใส่อะไรใส่เขานี่เขาตีไวกว่าเดิมอีกด้วยนะครับด้วย item ที่ออกมาฮะ
โอ้
โอ้ pause เกมสักครู่เดียวครับความเดือดในเกมนี้ครับศักดิ์ศรีมันค้ำคอ
คืออย่างที่เห็นกันว่า หลายๆ ครั้งในเกมนี้ฮะริกเตอร์มีอำนาจในการคุมเกมมากจะเกินไปฮะจากทางพ็อปเบคอนไทม์ฮะ
เต่าเต่ามีหน้าที่กดเลือดนะครับใครที่โผล่มานี่คือเต่าเต่า ulti ไม่มีห่วงครับ cooldown มีไว้ใช้ flicker มีไว้ใส่ครับ โอ้โหโดดเข้าไปทีเมื่อกี้หมูหวานทงตกใจว่าเฮ้ยเอาเลยเหรอเพื่อน
ผมว่านะมันเป็นการกำหมัดเว้ยกำหมัดไอ้เกมที่แล้วเนี่ยเกมที่แล้วผมจำได้เขาเล่นไวเลสใช่ป่ะแล้วที่เดินไปโดนหมูหวานรูดไปรอบนึงอ่ะ กำไว้นานแล้ว
ขอหน่อย
ขอที่เอาไปคนละหมัด
โอ้โห
แต่หมัด เกมที่แล้วหมูหวานก็เอาไว้เยอะนะ
ครับ
อันนี้ขอเอาหน่อยแล้วกัน
หมูหวานบอกเกมนี้ยังได้แต่ง้างนะครับหมัดเนี่ยนะง้างปุ๊บล่วงเลยครับโดนเข้าไปคางเลยครับเกมนี้เอาทั้งเข่าเอาทั้งหมัดทั้งดาบอะไรก็ไม่รู้นะครับใส่เข้ามาครับประเคนเข้ามาที่หมูหวานนะฮะ
โอ้แต่ว่าอย่างไรก็ดีฮะในเกมนี้เหมือนว่าหลาย ๆ อย่างก็จะเป็นไปตามแผนของป๊อปเบคอนไทม์นะคือการควบคุมเกมนะคุณเสกนะเรื่องของการเดินเกมครับและที่สำคัญครับเรื่องของ การควบคุมแผนที่ฮะโอกาสในการแบบทำผิดจะเผลอแล้วตาย
ก็ดูอย่างที่พูดไว้ต้นเกมว่าตัวของเขาเนี่ยก็มีดูดเลือดนะครับแล้วมีการฮิลนะครับแต่ป๊อปเบคอนไทม์บอกไม่สนแล้วครับใส่สุดด้วย damage ไม่มีคำว่า soul score ครับ ไม่มีฮะคืออะไร Staff of Null เลยครับไม่สนครับ
มันเหมือนเป็นสิ่งที่เราเคยพูดใช่ไหมตอนแรกเขาจะหยิบอิกนิดหรือรัดดีเฮ้ยแต่เขาเป็นเบคอนว่ะ อิกนิดมั้งแต่ว่าอิกนิดมันเป็นตัวที่ make sense ไงแต่ว่าพอหยิบรัดมาเข้าใจได้แหละ
ก็โอเคถ้าคุณจะมีอัตราการฟื้นฟูจากอาร์เจนติเดอร์หรือจะดูด
ก็เบคอน ก็ให้ตายก่อนเลยแล้วกันเนี่ย
นะครับ ก็เอาไปเลยครับ
เอาไปเลยก่อน
คุณมี Blow of the Doctor ของคุณแต่ผมมี burst damage ของผม
แต่ว่าเกมยังไม่จบครับคุณเสกครับ
ยังครับ
ถึงแม้ว่าภาพมันจะดูแบบพอเบคอนไทม์ดูดีนะแต่ว่าห้ามพลาดทีเดียวนะฮะ เพราะว่าฝั่งนู้นก็ยังเป็นถึงกับคาเฟนี่อะไรพวกนี้ด้วยนะครับผมมีตัวอย่างทางด้านยีน่าซีเนียลถ้าเกิดว่าเล่นพลาดเล็กๆน้อยๆนะครับหรือว่าไอ้ที่เปิดใส่เข้าไปแล้วมันพลาดขึ้นมานะฮะฝั่งทารอนก็มีโอกาสเยอะแยะมากมาย
แล้วเรายังไม่รู้นะครับว่าเอเลเซเคิลเหลือเท่าไหร่นะครับทารอนสปอร์ตนี่สำคัญมากนะครับปอเป็นคนทำถ้าฝืนขึ้นบ้านไม่ดีโดนสวนมีดีเฟนเดอร์เดี๋ยวเต่าใส่ไปที่ฮัก
ใช่นั่นแหละ เอาอีกแล้วสัญชาตญาณสัญชาตญาณสัญชาตญาณเบาได้เบา
โอ้โห โอ้โห
เล่นเหมือนอยู่5 คน
คนเดียวนะครับเมื่อกี้นี้
นั่นคนเดียวครับ โอ้โหบลับโคตรโหดเลยครับเต่าเต่าฮะโอ้โหขนลุกขนชัน
บอกเลยว่าที่นั่งกันอยู่ล้อมอยู่ในโต๊ะเนี่ยนะครับคิดว่าเต่าเต่าถือไพ่อะไรหรือเปล่านะครับเต่าเต่าบอกเลยว่าบัฟล้วนครับเมื่อกี้นี้
โอ้โห โอ้โห โอ้ โอ้โหอะมันคือความเป็นริกเตอร์นักเกษตรและ retaliate เป็น skill ที่ไม่เหมือนใครใน RoV อะคือมันรับทุกอย่างในจักรวาลได้
ฮะมี retaliate นะครับแล้วมีความพลิ้วไหวที่จะสามารถเอาตัวรอดออกมาได้ยิ่งถ้ามี flicker อยู่นี่ก็ได้แต่ flicker เมื่อกี้ก็ใส่เข้าไปอีกเหมือนเดิม
สั่นกลัวสั่นกลัวจริงอะสร้างความหวาดผวากับลูกบ้าแบบนี้ฮะซึ่งคนปกติเนี่ยไม่ทำแต่นี่คือการ
โอ้
bluff จริงๆครับผม
เฮ้ยแล้วโดนไล่อยู่เต่าเต่าโดนไล่อยู่เฮ้ยโอ้โหซื้อพื้นที่คนเดียวนะครับดึงไป5คนให้เพื่อนไปเก็บ
เฮ้ย
buff ที่มังกรมาฮะเต่าเต่า
โอ้โห
แล้วอ้าวใครบอกโซสกอร์ไม่ต้องการตอนนี้เริ่มต้องมีครับมีมาร์คบอกโอเค
เอิญ
ออกแล้วให้
มันต้องมีหน่อยนะครับเพราะว่าซื้อ damage มาแล้วนะครับตอนนี้อย่างน้อยๆฮะต้องรีบๆเคลียร์หน่อยฮะเผื่อในกรณีที่แบบ burst ทีเดียวไม่ตายยังเล่น fight ยาวได้เพราะว่ายังมีตัด heal ฮะ
ใช่ครับเพราะว่าตอนนี้มันเข้าสู่ late game แล้วนะครับมันเป็น item ที่จำเป็นเพราะถ้าหมูหวานไม่ล้มแล้วเล่นต่อดูดเลือดได้นี่แรงมากนะครับ
ใช่ หยาบเนาะ จริงฮะคุณเสกฮะอย่างที่บอกไปครับว่าถึงแม้ว่าพอเป็นคอนไทม์ภาพดูดีจริงๆแต่ว่าเรื่องของการเงินเนี่ยแล้วก็เรื่องของความได้เปรียบยังไม่ 100% ขนาดนั้นแต่ว่าได้เปรียบจริงๆเรื่องของการควบคุมแผนที่ครับและด้านหน้าครับยิงอัดใส่มอสไป2ดอกเอาสไลด์หน้าขู่ด้วยครับผมดุดันขึงขัง
มาตอดแต่ว่าด้านบนต้องชมครับว่า
1 2 1 2โอ้โหถ้าซ้ำทีนึงบอกเลยว่าบินแต่เต่าเต่านี่เห็นกำดาบอยู่ใจคอไม่ดีครับแฮปปี้ขอเข้าไปจ้วงโอ้โหแค่คิดจะเข้าไปเท่านั้น
อุ้ยอุ้ย อุ้ย โอ้โห
แล้วด้านหน้ายังไงต่อครับตอนนี้มังกรยังอยู่ด้านล่างนะครับยังมีอยู่อ่ะไปแล้วเรียบร้อยเคลียร์ได้แล้วครับเสกครับ
ไปต้องส่งว่าไฟครับรีบไปเคลียร์แล้ว wave creep นี้รับได้หมดเหมือนกันแล้วจัก
โอ้ยยังรับได้เยอะอยู่
โอ้โหเกมนี้ต้องชมเต่าเต่าว่าปิดผนึกการ split push ของนาคอสเอาไว้เลยครับ ไม่ให้ไปครับไม่ให้ push creep ไปไกลๆไม่ให้ไปไหนทั้งนั้นฮะ
เมื่อกี้คุณเห็นแฮปปี้โดดเข้าไปป่ะเบคอนแบบโบ๊ะนะ <laughs> เข้ามาจะเคลียร์โบ๊ะเลยนะโอ้โหแล้วโบ๊ะแสลงเลยครับแฮปปี้นี่เกือบออกไปไม่ทันนะแรงเกิน
ถ้าไปเผลอกดจัดเมนลำอยู่นี่น่าจะไม่ทันลำเสร็จนะครับ
อาจจะหาย
หายไปได้เลยนะฮะ
แต่นี่ฮะคือความได้เปรียบของผู้ที่ได้คุมแผนที่ได้ครับผมนั่นก็คือการคุม objective ครับคุณเสกครับ
ต้องดูว่าใช้ประโยชน์จาก Dark Slayer ได้มากแค่ไหนนะครับตัวคลิกซี่กับคาเฟนี่เป็น2ตัวละครที่ก็กันบ้านเก่งอยู่ครับมี Animate Skill ที่สามารถจะเคลียร์ได้ครับ
ใช่ครับจริงๆทารอนเนี่ยเล่นในบ้านแข็งแกร่งมากนะฮะ เพราะว่ายังมีโอกาสในการเล่นสวนอีกเยอะถ้าเกิดว่าทางพอเบคอนไทม์เล่นไม่ละเอียดพอ
ใช่แล้ว3ตัวละครที่มีอะไรไซเคิลนะครับไม่ใช่ตัวกันบ้านเก่งขนาดนั้นด้วยนะครับป๊อปเปคอนไทม์ถ้าเล่นไกลๆแล้วพลาดนะครับ
จริงฝั่งนู้นเขา5เลยนะ5 นาฬิกาครับผม
อาจจะยอมเสียบาแลกทางหนึ่งแล้วโถมใส่ให้สุดแล้วกด5คนลุกขึ้นไปเล่นก็ได้นะครับ
ใช่ครับโอ้แล้วโซนะเอาเยอะครับหมูหวานครับผมเรดาร์เหมือนเป็นที่ของฉันพยายามจะไปเกี่ยวป่วนตัวน้องตีเล็กน้อยครับฟิวเซเลตลงไปจากทางด้านหมูหวานครับตรงนี้แฮปปี้เวฟรับเวฟตรงกลางครับ ยืนมองจดจดจ้องจ้องต่างฝ่ายต่างพยายามคุมเกมครับโอ้ยลูกเต่าเต่าได้หนึ่งชุด
โอ้ยิงม็อบไม่เข้าเหมือนกันครับหมูหวานโอ้ยหมัดหนึ่ง
อุ้ยอุ้ยอุ้ยหมัดมันรอดมา หมัดมันรอดมา
จักบอกเดี๋ยวบังให้โตโต้เดี๋ยวบังให้
บังหน่อยบังหน่อย นะ มองไปครับ1 เมตรครับผมใส่ฮะเพาช็อตแกสเซิร์ชครับแล้วโซนอย่างโหดครับผม โอ้โหตอนนี้บอกเลยว่าโตโต้ลูกรักโตโต้ลูกรัก
โอ้แต่ก็เด็กมอนิเตอร์ก็เสียเลือดไปเยอะแล้วนะครับ
โอ้แล้วตักแกเถิกกับคุณเสก
แล้วทางเดินตรงนั้นก็
เรียกว่า เฮ้ย
อึดอยู่อึดอยู่
เอออยู่เอออยู่เอออยู่โอ้โหเนี่ยมันจะเอาเยอะแล้วอันนี้เอาเยอะแล้วครับผมโอ้โหไม่ง่ายจริงๆคุณเสก
ต้องโชว์วิธีการเล่นรายละเอียดที่ดีมากครับเจจาร์ครับทำให้ tower เสียเลือดแค่นี้นะครับแล้วตรงกลางโอไฟใส่ไปที่น้องตีก่อน
โอ้ เฮ้ยตายนะหน้าตายนะหน้าเล่นทีเผลอ
เพราะ
โอ้โหเขามีแต่เปิดทีเผลอนี่เล่นทีเผลอ
หายไปเลย อันนี้จังหวะธานอสดีดนิ้วหรือเปล่าครับ
แปะ
เพราะ อ้าวนายตี
อ้าวตีหาย
โอ้โห
สลายแล้ว
ไป สลายครับ
โอ้โหคิดว่าเขาจะคือไปป่วน wave clear ข้างบนไม่เลยฮะโฟกัสที่ฟลอเรนติโน่นี่แหละครับจำนวนที่มากกว่าฮะอย่างที่บอกการขึ้นบ้านของพอปเป็นทางไม่ง่ายขนาดนั้นแต่ว่าทางตัวทารอนพยายามจะเล่นเยอะในขณะที่น้องตียังไม่มาน้องตีไม่มีเอเลสไซเคิลนะครับพยายามจะเล่นเยอะแต่ยังดีที่ objective ยังไม่ขึ้นครับคุณเสกครับ
แต่ครั้งหน้าถ้าขึ้นผมว่าไม่น่าบ้านแล้วนะครับน่าจะมาเล่นกันกลางแบบแล้วครับแบบนี้แล้วคือบ๊อบเป็นคนทำกดดันนะครับ
มันสิ ใช่ฮะพยายามจะเล่นต่อครับตอนนี้ครับวิ่งเข้ามาครับเล่นดูลัสหนีไปเนเจอร์เรียบลงนี้ครับยืนค้ำไว้ก่อนจะ reset team fight กันไหมฮะคุณเสกตรงนี้
ถอย
ถอย
แต่ขวาอ้อมเจจักอ้อม
ได้ถอย เฮ้ยแปลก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 เอาเจอเจจากครับผมมาลุสไปเรียบร้อยโดนเก็บไปทั้งตัวป้อมไปเขาทำอันนี้งานหยาบครับเสีย
อ้าว
objective การันตีหนึ่งฝั่งแน่นอนครับสำหรับ Dark Blessing
แล้วเสีย spell heal ไปด้วยนะครับเมื่อกี้นี้นั่นแปลว่า play ต่อไปถ้าเอาแบบ full การเดินเกมเข้าไป40วิตรงนี้เนี่ยนะครับจะไม่มีการอาจูทิเตอร์ลงมาแล้ว heal ได้ เพราะว่าจะมี Dark Slayer 20 วินะครับเกิดปุ๊บจะลงมาซ้อนนี่เหนื่อยนะครับ damage มันเวอร์เวอร์เลยครับ ไขก่อเกิดเยอะกันครับ
โอ้โหเกมนี้ผมพูดตรงๆว่ามันเป็นแบบว่าความกดดันมีสุดจริงฮะ
เฮ้ย
โอ้โหแล้วน้องตีฮะเอามีมาร์คผมรู้สึกไม่ดีเลยหายไปไหนครับผมโอ้แล้วด้านหน้าโอไฟโดนจับต่อครับผมจังหวะนี้ไฟชุลมุนกันแอนเดสเปเดอร์ลงมาพยายามจะ save ชิดโอไฟแล้วโอเวอร์ไฟรอดไปได้เจแจ็ค save the world ยังออกได้อยู่ตรงนี้ครับเพราะอะไรกันครับเนี่ย
ซื้อเขียวได้แล้วรอดแล้วเมลูใส่ไปที่มอสครับแล้วเติม damage โดยมีมาร์กอยู่ด้านหลังแล้วต่อยเข้าไป
อุ้ย
ยังจะเบิร์ด damage แล้วเกสันมาแต่ออกไปก่อนแล้วจะหันหลังกลับไปเอาที่ Dark Slayer ฮะ
โอ้โหหันไปบอกครับมีมาครับรู้สึกไม่ดีเลยครับ I don't feel so good
โอ้โห
สองทีที่โดนดีด
ดีดแรงมากน้องตีครับไปอย่างไวเขาเข้าพุ่มไปก่อนเขาอยู่แค่4คนแต่เขาไปชิงพื้นที่ไว้ก่อนนะครับสำหรับทารอยสปอร์ตแต่ก็ trade ได้สวยครับเจจัก warp ลงมาก็จริงแต่โอเวอร์ไฟต้องถวายตัวเองลงไปแต่ต้องชมว่าเปลี่ยนของเร็วมากครับ
ไวมาก
มาอีกแล้ว
เอาละมองฮะยืนคุมยืนขู่กันมองครับโอ้ไฟเหมือนเดิมแล้วโฟกัสไปที่มอสครับมอสรับทุกอย่างเลยครับตรงนี้เอาเลยครับเสียมอสไปมอสกดเอเลไซเคิลครับเข้ามาจุดที่2โดยทางเต่าเต่าครับแล้วเข้ามาเป็นวงอย่างนี้ริกเตอร์ของเต่าเต่าทำเรื่องแล้วครับมีไฟเข้ามาต่อแล้วตรงนี้ครับคุมทุกอย่างที่ขวางหน้าคุมดาบของริกเตอร์
เอเลเซเคิลมีแค่3คนก็จริงแต่คนที่ล้มนั้นมีนะครับก็คือมอสแล้วลุกกลับมาตอนนี้จะเอาทางด้านของดาร์คสเลเยอร์แล้วเป็นชิปเปอร์เกตเซิร์ตเขาตาย
เฮ้ย
มีอะไรหรือเปล่าคำถามมีหรือไม่มีมีหรือยังไม่กดหรือยังหลอกให้เขามาถึงหน้าบ้านก่อนเดี๋ยวต้องดู
เอ้ยเหมือนว่าจะกดกันมาบ้างแล้วหรือเปล่าครับมีหรือไม่มี ยังไม่กดนะเสก
ถ้าไม่มี
เหมือนจะไม่มี
5-3 ครับ
กดแล้วกดแล้วกดแล้วหนึ่งกดมาแล้วหนึ่งครับด้านหน้าครับโอไฟครับรับเละครับไปแล้วเรียบร้อยคนแรกเลยครับผมเสีย tower ด้านบนไปเหลือแค่การยื้อแล้วครับจะปิดหรือเปล่าฮะ
จะจบเกมให้ได้นะคนเข้าไปลุ้นด้านหลังอยู่ครับแกนเซิร์ตละลายแฮปปี้ไปอย่างไวแล้วเหลือใจจากอยู่ด้านหน้าครับแล้วไหลเข้ามาต้องตีลำใส่ไปหนึ่งทีแล้วเหลือเพียงแค่หมูหวานคนนี้จะกันยังไงครับแล้วหายหมดเลยเป็นเอสแล้วตีบ้านในจังหวะแบบนี้จบเกมครับเป็นการตีเสมอได้
ไป โอ้ โห